หนิงปณิตา ใจป้ำ ควักเงินสดฟ่อนใหญ่ให้ทายาทดาราดัง หลายคนเคยเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักหนิงปณิตา ควักเงินสดให้น้องฑีฆายุ ลูกชายสุดที่รักของแอนนี่บรู๊คซึ่งหลายคนต่างก็ชื่นชมทั้งสาวหนิง และก็ชื่นชมความเก่งของน้องฑีฆายุ ที่ทั้งเรียนเก่ง กิจกรรมเด่น ปลื้มแทนคุณแม่แอนนี่จริงๆค่ะ ล่าสุด TikTok @pooshop18 เผยโมเมนต์น่ารักอีกครั้งที่สาวหนิงนั้นได้ควักเงินสดฟ่อนใหญ่ให้กับแอนนี่พร้อมกับบอกว่าเอาให้หลาน งานนี้ชาวเน็ตต่างก็คอมเมนต์ชื่นชมกันสนั่นอาทิเช่น คุณหนิงน่ารักจัง คุณแอนนี่เลี้ยงน้องได้ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณแทนน้องนะคะ คุณหนิง ขอให้มีแต่สิ่งดีงามค่ะ คุณหนิงเป็นคนดีมาก จริงใจ มีน้ำใจ ขอให้เจริญเจริญค่ะ เอาเป็นพระเอกได้ไหมจะตามดูทุกเรื่องเลย แม่แอนเลี้ยงลูกเก่ง อบรมสั่งสอนดี คุณแอนนี่เลี้ยงลูกดีมาก ขอชื่นชมค่ะ ถึงในละครหนิงจะรับบทร้าย แต่ชีวิตจริงหนิงคือนางเอก เป็นต้น ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารัก แล้วก็อบอุ่นมากๆเลยละค่ะ ก็ขออวยพรให้คุณหนิงได้รับกลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ